อยู่เหมือนกัน ทุกคนนะแต่ยังนะคนที่อยู่นะโยมรู้ไหมคนไหนคนอยู่ นะ
นี่ก็อยู่
คนที่จุดธูป
<laughs>
รอไงรอไอ้ธูปมันมันหมดนะโอ้โหไปกลางโดยเฉพาะพ่อสมศักดิ์หรือเปล่า ใช่ไหม วันนั้นใครเอาร่มไปกั้นธูปไปอ่ะ แน่ว่าแล้วคนชอบ วันนั้นจุดได้อะไรอ่ะ เออแต่ไม่ถูกเนาะ ไม่ออกไม่น่าแล้วถ้าให้พระลินจับนี่อาจไม่แน่ พระอาจารย์ก็เลยขึ้นไปที่ศาลาก็ลงไปบิณฑบาต พระประมาณสาม โอ้สี่ห้าร้อยลูกนะสี่ห้าร้อยองค์ บางองค์ก็ลอยทรงรอยสักบางองค์ก็สี่ห้าสิบพรรษาบางองค์ก็ เจ็ดแปดพรรษาบางองค์ก็ยี่สิบสามสิบพรรษา รู้จักณเดชน์ไหมใครรู้จักณเดชน์เออนั่นล่ะ องค์ไหนก็เดินมาผมขอถ่ายรูปกับพระดังหน่อยไม่เราคิดในใจกูดังตอนไหนวะ เออพระอาจารย์ยังถามว่าเอ๊ะ องค์นั้นก็อาจารย์อาจารย์ ผมนี่ติดตามอยู่นะผมติดตามอาจารย์อยู่นะไม่เชื่อนี่เนี่ยพระอาจารย์ก็สาธุถามว่าอาจารย์ภาษาอะไรผมในภาษาสามสิบ โอ้ผมก็กล้าไม่รอดโอ้ผมเนี่ยผมให้ไปช่วยหน่อยพระอาจารย์บอกอ๋อยังที่วัดป่าแล้วมันเถิดก็ยังทำหลายอย่างเดินไปอีก อีกองค์นั้นก็ถ่ายองค์นี้ก็ถ่าย พระอาจารย์คิดในใจใหม่ถ้าถ่ายรูปอย่างเดียวนี่คงไม่ได้บิณฑบาตแล้ววันนี้วะแป๊บหนึ่งหลวงปู่ติ๊กเดินมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บท่านเอามือตบมาสาธุสาธุท่านตบ เสร็จเรียบร้อยก็อ้าวให้พระลินปิดหลัง ไอ้ปิดหลังเราก็นั่งปิด เดินบิณฑบาตปิดหลัง เสร็จเรียบร้อยคนที่รอคือใครรู้ไหม นะ พระสามสี่ร้อยรูปเดินไปปึ๊บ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 ไม่มีใครใส่บาตรด้วยตังสักลูก องค์ไหนองค์ไหนเขาก็ไม่ใส่ ใส่แต่พระลินบ้าคิดในใจไม่ คนหนึ่งลงแบงพันแบงพันแบงพันถ้ารับนะได้เป็นล้าน แต่ที่ไหนได้ คนที่รอก็คือหม่อมหลวงยังคาใจอยู่ท่านพูดอะไรนะโยมไม่มั่นใจ พูดก็พูดเถอะมีเสียงอยู่ มีคลิปนะ
เปตานัง อาสวัคยวหังโห
ไม่ยอมเจ้าค่ะ ต้องรวยเจ้าค่ะ
ดีแล้ว
ตั้งไว้สักหลังก็ไป โอ้ย พรุ่งนี้ถ้าอยากฟัง